มันมัน เมื่อก่อนนะมันคลองมันเป็นคลองรอบบ้านเลยใช่ไหม
อืมสมัยก่อนเนี่ยนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่บ้านที่อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านเกาะ
พูดดัง อ่าฮะ
ความเป็นมาของบ้านเกาะเนี่ย ก็คือมันจะเป็นเกาะ แล้วก็มีน้ำล้อมรอบ ซึ่งบ้านเนี่ย บ้านที่ปลูกเนี่ยจะเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง แล้วมี บ่อที่เขาขุดล้อมรอบบ้านเนี่ยเพื่อ สมัยก่อนนี้ขโมยเยอะ
อืม
ป้องกันขโมยด้วย แล้วเขาจะปลูกกอไผ่เนี่ยไว้รอบๆบ้านเพื่อกันขโมยอีกส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ชีวิตการไป ส่วน เวลาจะออกไปทำงานหรือจะไปเรียนหนังสือเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยไปเรียนหนังสือก็ต้องพายเรือกันไป กว่าจะถึงโรงเรียนก็จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านหรอกแต่ว่า เดินไปไม่ได้เพราะว่าถ้าหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะท่วมหมดเลย ตามคันนาเนี่ย
ก็เลยแบบต้องพายเรือไปใช่ไหม
ต้องพายเรือไปอย่างเดียวเลย
อ่า
แต่ว่าถ้าหน้าแล้งเนี่ยหมายถึงว่าหน้าที่เขาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะมีคันนา คันนาเนี่ยเดินไปได้เขาจะเกี่ยวข้าวก็จะเป็น
อ่าฮะ
นาที่แห้งเราก็สามารถเดินไปเรียนหนังสือได้ แต่ว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยหน้าฝนหรือหน้าน้ำเนี่ย เราจะต้องไปได้ทางเดียวคือต้องพายเรือไป ไปจอดที่โรงเรียนซึ่งโรงเรียนที่เรียนเนี่ย เขาจะเป็นใต้ถุนที่สามารถจอดเรือไว้ใต้ถุนได้เลยเพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะ
อืมแล้ว แล้วแบบอันนี้อันนี้คือตอนเรียนอยู่ใช่ไหม
ตอนเรียนตอนเรียนนั้นตอนตอนเรียนนี่คือยังเล็กๆกันแหละต้องพายเรือไปแต่มา
เป็นเรือแบบไหนมะที่พายเรือไปอะมะ
เรือก็คือเรือเป็นเรือบดอ่ะ จะนั่งหัว คนหนึ่งท้ายคนหนึ่งแล้วตรงกลางก็อีกคนหนึ่งก็คือช่วยกันพายข้างหน้า จะมีไม้พายสองสองสองพาย คนหน้าจะเป็นคนพายคนหลังก็จะเป็นคนพายเหมือนกันแต่ว่าคอยบังคับไม่ให้เรือมัน ให้เรือมันไปตามทิศทางที่เราต้องการได้
สมัย แล้วสมัยก่อนนี่คือเขาจะเดินเรือกันใช่ไหมแล้วคนที่แบบว่าบ้านที่ร่ำรวยนี่คือเขาต้องมีรถเครื่องรถยนต์เนี่ยเหรอ หรือว่าเขามีเรือยนต์เลย
ถ้าว่าบ้านที่มีฐานะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเรือหางยาวเขาจะมีเครื่อง เครื่องเครื่องอ่ะติดไว้ที่ท้ายเรือ ก็ติดแล้วก็ขับไปเลยไม่ต้องพายเรือเพราะว่าไม่ต้องมันถึงเร็ว
อ๋อ มันถึงเร็วใช่ไหม
ไม่ต้องมาเสียเวลาพายเรือกว่าจะถึง ก็ต้องใช้เวลาแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพายทวนน้ำมันก็ช้าแต่ถ้าเราพายตามน้ำไปเนี่ย เรานั่งบังคับท้ายเรืออย่างเดียวเหนือหางเสือ มันก็จะไปมันได้เรื่อยเลยแต่ถ้าเราพายทวนน้ำเนี่ยเราต้องใช้พลังงานเยอะเพื่อที่จะพายให้มาทวนน้ำมาถึงบ้านเราให้เร็วอ่ะ มันต้องใช้แต่ว่าถ้าคนมีฐานะเขาก็จะมีเรือหางยาวติดปื๊ดเดียวก็ถึงละ แต่สมัยก่อนนี้ถนนก็ไม่มีนะ มีอยู่ทางเดียวคือการเดินทางก็คือต้องใช้ลำคลองนี่แหละ ใช้คลองนี่แหละที่เราจะต้องพายเป็นการ
อ๋อแล้วไอ้ตรงถนนสุวินทวงศ์เนี่ยคือเมื่อก่อนมันยังไม่มีเหรอ
ถนนสุวินทวงศ์เนี่ยตอนก่อนเนี่ยมันก็มีแต่ว่าเป็นสองเลน
มันมีมันมีมาตอนไหน
ถนนจะเป็นสองเลนข้างๆจะเป็นทุ่งนา
มัน มันมีมาตั้งแต่ปีไหน
นี่แต่เล็กมาน่ะน่ะตั้งแต่ไปเรียนหนังสือจะเป็นถนนสองเลนนะตั้งแต่ปี สามสิบ สามสองห้า สองห้าสองศูนย์
อ๋อ ก็นานแล้วนะถนนสองเลนแต่คือไอ้ถนนสองเลนนั่นคือมันเป็นเส้นหลักวิ่งเข้าตัวเมืองใช่ไหม
นานมาก ใช่จากฉะเชิงเทราเลยไปถึงไปถึงตลาดมินเข้าไปถึงอ่า ไป
อนุสาวรีย์นู่นเลย
อนุสาวรีย์ไปถึงได้ไปได้ตลอดแหละแต่ตอนก่อนเนี่ยถนน ถนนมันก็ รถก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า มีถนนก็จริงแต่รถไม่ค่อยมีเพราะคนก็ไม่ค่อยมีกำลังซื้อส่วนมากจะใช้ เรือซะมากกว่า
อืมอืม มอไซค์รถยนต์อะไรอย่างนี้ยังไม่มี
โอ้ยหายาก
หายาก
แต่ทางบ้านบ้าน
ส่วนใหญ่เพราะทางแถวนี้มันมันเป็นแม่น้ำหมดเลยใช่ไหมเป็นคลองหมดเลย
เป็นคลองหมดเลย เขาจะขุดคลองเพราะว่า เราจะอยู่ใกล้ริมคลองการใช้น้ำใช้อะไรมันก็ต้องใช้น้ำหมดไง
แล้วแถวนี้มีแต่นาอะไรงั้นใช่ไหมก็ต้องใช้นากันเกษตร
ใช่น้ำนี่ก็คือใช้ทำนา คือน้ำนี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวใจหลักเลยแหละของของ ของชาวนาน่ะถ้าไม่มีน้ำนี่ปลูกอะไรก็ไม่ได้
อ่าแล้วอย่าง
อืม
บรรยากาศ ตลาดมินสมัยก่อนที่มาเคยเห็นมันเป็นไง
ตลาดมินน่ะเหรอหรือ
คือเมื่อก่อนเขาต้องแบบพายเรือกันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเหมือนตลาดน้ำ อะไรเงี้ย
ก็มีท่าเรืออยู่ริมนั่นแหละตรงริมปั๊มน้ำมัน
ก็ที่ตลาดมินเขาก็มีท่าเรือหมดแหละเขาก็จะต้องมีเพราะว่า
มันเป็นแบบเส้น
รอรถเนี่ยจะใช้เวลานานมาก คนก็จะไปเรือแต่สมัยก่อนเนี่ยบางทีเราก็ไม่ต้องไปนะ อย่างถ้าเราจะซื้อกับข้าวเขาจะมีเรือกับข้าวขับมา ขับมา มา
หมอผ่านหน้าบ้านอะไรอย่างนั้น
เป็นเรือใช่มาแวะตามบ้านเขาก็จะขายพวกปลาทูผักอะไรพวกเนี้ยเนื้อไก่อะไรพวกเนี้ย
สมัยนี้แหละ
เขาก็จะมีมีเขาจะมาช่วงประมาณสามโมงเย็นน่ะ ก็คือจะขับเรือมาขายทุกบ้านนี้เข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้เราก็ไม่ต้องเพราะว่ากว่าเราจะไปถึงตลาดเนี่ยเราพายเรือมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นเขาจะมีเรือที่ขายกับข้าวอ่ะ แต่ถ้าคนมีฐานะเขาก็จะขับเรือมาขายแต่ถ้าคนไม่มีเนี่ยเขาก็จะพายเรือเป็นแบบเรือเรืออีโปงอ่ะ
อือฮึ เลยโป่ง
เขาก็จะตั้งตั้งขนมพวกขนมไทยๆเอาไว้ในเรือน่ะพายของพายมา
เป็นแบบลำลำเล็กๆอะเหรอที่พายง่ายๆอ่าอ่าอ่า
ใช่ลำเล็กๆที่หัวยาวๆอ่ะ อ่านั่นแหละเขาก็จะพายพายมาแล้วก็มา